สวัสดีครับ ผมชื่อคุณปรีดาบริษัทสยามซันออโต้เซล ผู้แทนจำหน่ายรถตักล้อยางยี่ห้อ XGMA วันนี้เราได้นำส่งมอบ รถตักล้อยาง XG 935 ให้กับลูกค้า โรงปุ๋ย ครับรถตักล้อยางของ XGMA รุ่น XG 935 H ของเราจะมี 2 รุ่น คือรุ่นแขนสั้น และรุ่นแขนยาว แขนสั้น ปริมาตรบุ้งกีที่สามารถตักได้อยู่ที่ 2 คิว และรับน้ำหนักได้ที่ 3,500 กิโล ส่วนรุ่นแขนยาวของเราบุ้งกีจะอยู่ที่ 2.8 คิว และรับน้ำหนักได้ที่ 2,000 กิโล ทั้งนี้รถตักล้อยาง XG 935 H รุ่นนี้นะครับ ติดตั้งเครื่องยนต์คัมมิน 6 สูบ 130 แรงม้า ระบบเกียร์หรือระบบส่งกำลังจะเป็นแบบเกียร์ torque เดินหน้า 2 speed และถอยหลัง 2 speed ซึ่ง มีกำลังที่ ทนทานและสามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่เป็น ทำธุรกิจเกี่ยวกับ ภาคการเกษตรร้านวัสดุก่อสร้างและก็ ท่าทรายทั่วไปนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อบริษัทสยามซันฝ่ายขายได้ที่เบอร์ 081-378-5151 ขอบคุณครับ